ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ คุณ krutong นะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเจาะรูนะ เจาะรูแก้วเซรามิกนะครับ โดยที่ ไม่ใช้น้ำนะครับ ใช้แค่ค้อนแล้วก็ หัว ประแจแฉกนะครับไม่ใช่หัวประแจ หัวไขควงแฉกนะครับ กับน็อตนะครับ โดยที่เราจะเจาะรูนะครับ ได้เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เท่ากับหัว ประแจแฉกตัวนี้นะครับ ก็ จะพอดีกันนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีรอยแตกเล็กน้อยนะครับ ก็ สามารถที่จะนำเอามา ปลูกต้น บอนไซ ปลูกบอนไซนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้โชว์หัวอื่นๆนะครับ วันนี้ก็ได้ กระถางมา หลายกระถางเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็ ไม่แพงนะครับ ตกใบละ ยี่สิบบาทนะครับ ก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นแก้วน้ำชานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้วหน้ารูปคนนะครับ ที่เป็นรูปภาษาจีนด้วยนะฮะ อ่า ก็จะดูสวยงามทีเดียวนะครับ มีรูปลักษณ์แปลกตานะครับ มียังมีฉลากนะครับ น่าจะเป็นของใหม่ยังไม่ทันได้ใช้นะครับ ส่วนตัว อ่า พวกนี้นะครับก็เป็น ที่ผมเลือกมานะครับ ให้ดูว่าสีสันสวยงามนะฮะ แล้วก็ ดู ออกจาก คลาสสิกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยซุปนะครับ นะฮะก็จะ มีรูปร่างภายนอกที่แบบ เป็น ออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ มีสไตล์นะครับ ตัวนี้นะครับก็ไม่ได้จับมา อ่า เขาไม่ได้มาเป็นคู่นะครับ ผมก็มาจับ วางด้วยกันดูว่าเออเข้าทางหรือเปล่าอันนี้ก็จะออกเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับนะครับ ก็ กับชานรองสี สีแดงนะครับ สีสีส้มอิฐนะครับ อ่า อีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็สวยน่ารักมากนะครับ เป็นรูปของนกยูงนะครับ รูปของนกยูงเนี่ยมีความสำคัญตรงไหนก็นกยูงนะครับ เป็นแสดงถึงความสวยงามนะครับ แสดงถึงโชคลาภนะครับ คนจีนเนี่ยมักจะนิยมใช้นกยูงนะครับ มาเพิ่มโหงวเฮ้งเพิ่มสิริมงคลนะครับ เสริมกับ ถาดจานรองนะครับ ที่มี เป็นดินเผาแล้วก็มีเส้นสี สีเงินเนี่ยสีสีทองเนี่ยก็ดูเข้ากันดีนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็ เป็นถ้วยนะครับ เป็นถ้วยน้ำชาที่มีภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ครอบๆเลย แล้วก็มีตัวรองนะครับ ก็ สามารถที่จะปลูก ต้นไม้ใส่ได้นะฮะ ต้นนี้นะครับสำหรับไม้หัวที่เป็นหัวใหญ่หน่อยนะครับก็ใส่ได้พอดีเลยนะครับแต่ผมยังไม่ได้หาตัวถาดรองมานะครับเดี๋ยวว่างๆก็ค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะอันนี้ก็จับมาคู่กันนะครับจับมาคู่กันเลย นะฮะอ่า ก็จะมีประมาณเท่านี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้แพงหน่อย เพราะว่าน้ำหนักเยอะนะครับ ก็จะมีภาษาจีนนะครับแล้วก็ มีถาดรองอย่างนี้นะฮะ ก็น้ำหนักเยอะหน่อยแล้วก็ น่าจะทนหน่อยนะครับ อ่าอีกหนึ่งอันนะครับอันนี้เป็นมือสองที่ใช้แล้วนะครับมีตัวภาษาจีนเยอะดีภาษาญี่ปุ่นเยอะดีก็เลยเลือกเลือกมาใช้ในการ อ่าในการ ปลูกต้น อะไรนะฮะ ใบไอ้บัวบกโขดนะครับ ตอนนี้เริ่ม เริ่มให้น้องบัวบกลอยฟ้านะครับเดี๋ยว แผนขึ้นมาให้ดูนะครับตอนนี้กำลังชำน้องบัวบกอยู่ นะฮะ ยังไม่ทันได้ขึ้นนะครับน้องกำลังรอแสงแดดนะครับช่วงนี้ฝนตกก็ ก็จะช้าหน่อยนะครับอ่าเราก็จะมาต่อกันที่ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการนะ วิธีการที่เราจะเจาะรู โดยที่เราไม่ใช้ ไม่ใช้น้ำนะครับในการ รองหรือในการ เขาเรียกว่าอะไร บ่มนะเพราะว่า ผมก็ลองดูนะครับว่า ถ้าทำแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับอ่าขยับมานิดนึงนะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับนั่นก็คือเซรามิกเนาะแล้วก็พื้นยางสีเหลืองเนี่ยเป็นพื้นยางทั่วไปที่เราใช้ในการ ตัด เขาเรียกว่า อ่าตัดกระดาษทั่วไปนะครับ อันดับแรกนะโอ้ อันดับแรกนะครับคุณก็ จะ ใช้ ดอก อ่า เขาเรียกว่าเกลียวนะครับหัวแฉกนะครับ แล้วก็ เจาะรูไปก่อนเพื่ออะไรเพื่อ นำทางนะครับ นำทางว่าเออเราจะเจาะตรงนี้นะนะครับ เราก็เจาะลงไปค่อยๆนะครับ นะครับอันนี้ก็ อ่ายังไม่เข้านะครับเมื่อมีรอยสักนิดนึงแล้วนะครับเรามาร์กจุดไว้แล้วนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ นะฮะ ตอกแค่สองทีครับเบาๆไม่ต้องตอกแรงจะสังเกตนะครับจะสังเกตตอนนี้มีรูแล้ว มีรูแล้วนะข้างล่างนี้ก็แตกแล้วนะครับเพราะว่ามีข้างในเนี่ยจะมีสภาพเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งข้างในเราเนี่ยจะใส่ดินไว้อยู่แล้วนะครับเราไม่สนใจอยู่แล้วว่าข้างในจะแตก หรือเปล่านะครับเราดูข้างนอกให้สวยงามนะครับเมื่อได้รูนิดนึงแล้วนะครับเราก็ค่อยๆตีนะครับบิด นะครับเอาออกมาบิดให้เป็นวงกลมเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆตีไป นะฮะการทำกระถางเนี่ยนะครับ ก็ โอเคแล้วนะครับ ได้ เซรามิก ที่เป็นกระถางแบบมีรูนะครับสังเกตรูเนี่ยก็จะ มีรอยแตกข้างนอกนิดนึงแต่ก็ไม่ไม่ซีเรียสนะครับเพราะมันอยู่ด้านล่างเวลาเราปลูกต้นไม้ไปเนี่ยน้ำก็จะไหลลงตรงนี้นะครับก็ถ้ารูใหญ่เกินไปก็ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมก็รูเล็กสักสักนิดนึงสักครึ่งเซนนะครับซึ่งเซนติเมตรเนี่ย ก็รูเท่านี้ก็โอเค นะฮะ ถ้าใครอยากได้มากกว่านี้ก็ก็ตอกลงไปอีกนะครับ ซึ่ง อ่าถ้าตอกลงไปมากแล้วเนี่ยก็ ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะลองดูอีกสักหนึ่งหนึ่งอันดูนะครับ เอาอันไหนดีสีเขียวแล้วกันนะครับ อันนี้ดูด้านข้างจะบางนิดนึงนะครับตรงนี้จะบางๆนิดนึง ก่อนอื่นนะครับ เราก็ใช้ ลำแหลม เคาะไปก่อน อ่า ระวังมือนะครับ อ่าตัวนี้จะแข็งนิดนึงนะครับกลัวแตกจังเลย ก็ลองดูนะครับ อ่านะครับ ได้แล้วนะครับข้างในก็มีรอยแตกนิดนึงนะครับก็ไม่ซีเรียสนะครับคุณครูก็เราก็แตกเราก็ต่อลงไปนะครับ ความจริงไม่ต้องใช้น้ำหนักแรงมากนะครับก็ใช้เคาะเบาๆเบาๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ก็จะก็จะมีรูนะครับก็จะสามารถได้รูแบบนี้นะครับอ่าได้รูแบบนี้แล้วก็ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ถ้า คุณยังต้องใช้อยู่ก็สามารถที่จะมาปิดรูให้ป้องกันที่จะให้ดินทรายไหลลงไปได้นะครับอันนี้ก็ ถ้าเศษไหนเศษใหญ่เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้แต่ถ้าเรา ก็เอาทิ้งเลยก็ได้นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ฝากวิธีง่ายๆนะครับถ้าเราใจเย็นๆก็ค่อยตอกไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำ เขาเรียกว่า ภาชนะที่เอาไว้ปลูกต้นไม้สำหรับไม้เล็กๆนะครับบอนไซหรืออะไรต่างๆนะครับก็ ค่อยๆ ค่อยๆเจาะนะครับก็จะเจาะได้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องเอาไปจุ่มในน้ำแล้วก็ผ้ารองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครมีเวลาหรือมีอุปกรณ์ก็สามารถที่ทำแบบนั้นได้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ